สวัสดีค่ะ มาดูแนวข้อสอบสัมภาษณ์สำหรับขอสัญชาติเกาหลีกันต่อนะคะ วันนี้ก็จะเริ่มต้นที่ข้อ 102 ข้อ 102 กัน 역사상 한국에 존재했던 나라들의 이름은 연도 순서대로 말해보세요. นะให้ลองพูดชื่อบอกชื่อนะของประเทศที่เคยได้รับการนับถือเกาหลีในประวัติศาสตร์เนี่ย โดยบอกตามลำดับของปี ที่ก่อตั้งประเทศ อันดับแรกก็โคโจซอนนะเกิดก่อนใครตามด้วยโคกูเรีย แล้วก็ตามด้วยแพเจชิราทงอิลชิลา พระแรกก็เกิดขึ้นตามมาจากนั้นก็โคเรีย แล้วก็โจซอน ข้อ 103 대통령 임기는 몇 년입니까? 우리나라 대통령은 누가 뽑습니까? คำถามก็คือว่าการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีเนี่ยกี่ปี แล้วก็ประธานาธิบดีของเกาหลีเนี่ยใครเป็นผู้เลือก การดำรงตำแหน่งก็คือ 5 ปี 5년 และผู้ที่เลือกประธานาธิบดีก็คือ국민이 뽑습니다 ประชาชนเป็นผู้เลือก ต่อมาข้อ 104 여당 반대표는 뭐라고 합니까? ถามว่า ฝ่ายตรงข้ามของพรรครัฐบาลเนี่ยเรียกว่าอะไรโอเคในเมื่อพรรครัฐบาลเรียกว่ายอดังนะฝั่งตรงข้ามของพรรครัฐบาลคือพรรคฝ่ายค้านมีชื่อว่ายาดัง ข้อ 105 1,000원, 5,000원, 10,000원, 50,000원에 무슨 그림이 있습니까? คำถามก็คือที่แบงค์พันแบงค์5,000แบงค์หมื่นแบงค์50,000เนี่ยมันมีรูปอะไรอยู่คำตอบคืออะไรนะ คำตอบก็คือ 천 원은 대개 이왕 นะที่แบงค์หมื่นก็จะมีแค่นะไอ้แบงค์พันก็เป็นเทเกอีวัง 오천 원은 율곡이 นะชื่อยุนโกกีนะต่อมา หมื่นก็คือแบงค์หมื่นก็คือเซจงแทวัง 오만 원은แบงค์50,000ก็คือชินซาอิมดัง ก็ต่อมา 국회의원 임기는 몇 년입니까? ถามว่าการดำรงตำแหน่งของสสเนี่ยกี่ปีคำตอบก็คือ4년 4ปี ข้อต่อมา 우리나라의 4대 명절은 말해보세요 ให้ลองบอกนะเทศกาลใหญ่ๆเนี่ยที่มีชื่อเสียง4เทศกาลของเกาหลีคำตอบก็คือซอลานทาโนชุซอกฮันชิกจำ4ชื่อนี้ไว้ถ้าพูดถึงซาเดแมงจอนก็คือ4ตัวนี้ ต่อมาข้อ 108 우리나라 코리아로 부르게 된 유래는 무엇입니까? ถามว่า ที่มานะของการเรียกนะเรียกประเทศของเราเรียกเกาหลีเนี่ยที่เกาหลีเนี่ยถูกเรียกว่าโคเรียที่มาของมันคืออะไร ในยุคนั้นเนี่ยในยุคโคเรีย시대 외국의 상인들이 ตรงนี้ต้องเว้นวรรคนิดนึง 외국의 상인들이 코리어를 잘못 발음하면서 코리아를 잘못 발음하면서 코리아가 되었습니다. 이거는 ตรงนี้ออกเสียงโคเรียตรงนี้ออกเสียงเป็นโคเรีย นะมันสำหรับเราเนาะเสียงคล้ายๆกันแต่สำหรับคนเกาหลีไม่คล้ายเราฟังออกได้ว่าไม่ใช่ โอเคดังนั้นที่มาก็คือว่าในยุค โคเรียเนี่ยในยุคโคเรียเนี่ยนะพวกพ่อค้านะต่างชาติเนี่ย ก็ออกเสียง ผิดออกเสียงอะไรผิดออกเสียงคำว่าโคเรียผิดออกเสียงคำว่าโคเรียผิดกลายเป็นเสียงอะไรโคเรียโคเรียจากโคเรียกลายเป็นโคเรีย ดูข้อ109กัน 고구려를 세운 왕의 이름은 무엇입니까? ถามว่า ชื่อของกษัตริย์ที่ก่อตั้งอาณาจักรโคคูเรียเนี่ยคืออะไร ใครเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรโคคูเรีย คำตอบคือชูมง ดูข้อ110 장군 이름은 세 명 말해보세요 นะ ให้บอกชื่อของนายพล3คนบอกชื่อนายพล3คนนะ 그 장군들을 어느 시대 장군입니까? แล้ว3คนที่พูดมาเนี่ยเขาเป็นนายพลแห่งอาณาจักรแห่งยุคใด ดูคำตอบกันคนแรกอีซุนชิน คิมยูชิน เคแพ็ก คือ ไม่ต้องตอบตามนี้ก็ได้นะถ้าเรารู้จักคนอื่นก็สามารถตอบชื่อคนอื่นได้นี่เป็นตัวอย่างที่ยกมาบอกมา3ชื่อชื่อใครนะที่เรารู้จักเราก็บอกไปอันนี้เขาก็ยกมาให้3ชื่อเราก็ตอบตามเขาก็ได้ อ่ะ เราได้มา3ชื่อแล้วทีนี้ต่อมาถามว่าแต่ละคนเป็นนายพลของยุคใดคำตอบก็หาจับคู่มา이순신은 조선시대의 장군입니다. 이순신เขาเป็นนายพลของยุคโจซอน คิมยูชิน은 신라의 장군입니다. 이순신ก็คือโจซอนคิมยูชินก็คือเป็นนายพลยุคชินลา ต่อมาเคแพ็ก เคพัก은 백제 장군입니다. นี่ก็ต้องจำนะข้อ111 조선시대의 장군 이름을 불러보세요. โอเคข้อ110ตอบได้ข้อ111ก็ตอบได้อย่างแน่นอนใครนะที่เป็นนายพล นะให้ลองบอกชื่อนายพล นะของยุคโจซอน ก็ไม่ได้มีแค่อีซุนชินนะแต่ว่าเนื่องจากเรารู้แล้วว่าอีซุนชินอยู่ในเป็นนายพลแห่งยุคโจซอนเราก็ตอบอีซุนชินไป ข้อต่อมา 이순신 장군이 누구입니까? 나라를 위해 무엇을 했습니까? ถามว่าแล้วนายพลอีซุนชินเนี่ยเขาเป็นใคร แล้วเขาทำอะไรเพื่อประเทศนี้ คำตอบคือ 이순신 장군은 거북선을 만들어 일본군을 물리쳤습니다. คำตอบก็คือ นายพลอีซุนชินเนี่ยได้สร้างเรือเต่าขึ้นมา แล้วก็ขับไล่ทหารญี่ปุ่น ต่อมาข้อ 113 대학에서 공부할 수 있는 능력을 평가하기 위하여 교육부에서 해마다 전국적으로 실시하는 시험을 무엇입니까? เพื่อที่จะประเมินความสามารถว่าสามารถจะไปเรียนในมหาวิทยาลัยได้ไหมนะกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็ได้มี การจัด นะจัดในทั่วประเทศเลยจัดให้สอบทั่วประเทศ การสอบที่จัดให้มีการสอบทั่วประเทศโดยกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยคือ การสอบอะไรนะซึ่งการสอบนี้เป็นการสอบเพื่อที่จะประเมินว่ามีความสามารถที่จะเข้าไปเรียนในมหาลัยได้หรือไม่ กับอีกหนึ่งคำอธิบาย 우리나라에서 대학에 진학하기 위해서 치러야 하는 시험의 이름을 무엇입니까? ถามว่าชื่อของการสอบนะที่จะต้องสอบเนี่ยเพื่อที่จะอะไรเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยของเกาหลีเนี่ยคืออะไร ก็คือ대학 수학 능력 시험 능력 시험 대학 수학 능력 시험 มีชื่อเรียกสั้นๆว่า수능 시험 수능 시험ที่เราเรียน수능 시험 อันนี้ชื่อสั้นๆนะ 이민자의 교육 과정을 이수하면 국적을 취득하고 체류 자격을 변경할 때 혜택을 받을 수 있습니다. 그것은 무엇입니까? ถ้าสำเร็จหรือว่าจบนะจบการศึกษาของหลักสูตรการอบรมของผู้อพยพย้ายถิ่นเนี่ย นะตอนที่ขอยื่นขอสัญชาติหรือว่าขอเปลี่ยนวีซ่าเนี่ย ก็สามารถที่จะได้รับสิทธิประโยชน์บางอย่างได้ สิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้คือสิ่งที่เรียกว่า사회통합프로그램 ไอ สิ่งนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวนี้교육과정ตรงนี้มีชื่อว่า사회통합프로그램 เป็นโปรแกรมบูรณาการสังคมนั่นเอง ข้อ 115 1905년 일본이 강제로 체결하여 조선의 외교권을 빼앗아간 조약을 무엇입니까? นะถามว่าโจยัก ที่ว่าคืออะไรโจยักนั้นคือ โจยักเนี่ยแปลว่าสนธิสัญญานะสนธิสัญญาที่ญี่ปุ่นเนี่ย ได้บังคับนะ ในการทำสัญญาเชเคียก็เป็นการทำสัญญาทำสนธิสัญญานะ แบบบังคับ นะในปี 1905 ญี่ปุ่นบังคับให้ทำสนธิสัญญาแล้วก็ แย่งไปแย่งอะไรไป외교권นะ외교권ก็คือสิทธิทางการทูตนะสิทธิทางการทูตของโจซอนไปนะ ไอ้สนธิสัญญาที่ว่ามีชื่อว่าอะไรนะชื่อของมันก็คืออึลซาโจยักอึลซาโจยักนะ ญี่ปุ่นแย่งสิทธิทางการทูตของโจซอนไปบังคับให้ทำแล้วก็แย่งสิทธิทางการทูตไป ต่อมา 1910년 일본의 강압 아래 대한제국의 통치권을 일본에 양여함을 규정한 한국과 일본과의 조약을 무엇입니까? ก็เช่นเดิมถามว่าสนธิสัญญาคืออะไร สนธิสัญญาของเกาหลีกับญี่ปุ่นที่ มันเป็นอะไรที่กำหนดนะกำหนดให้มอบบางสิ่งบางอย่างมอบอะไร ให้มอบสิทธิการปกครองนะของเกาหลี สิทธิการปกครองของเกาหลี นะมอบให้กับใครมอบให้กับญี่ปุ่น นะโดยภายใต้เนี่ยการทำสัญญาเนี่ยมันอยู่ภายใต้คังงับการกดขี่ของญี่ปุ่นในปี 1910 สนธิสัญญาที่พูดง่ายๆทำให้สิทธิการปกครองของเกาหลีเนี่ยมันถูก มอบให้กับญี่ปุ่นก็คือสนธิสัญญาฮันอิลเพียงฮับโจยักฮันก็มาจากฮันกุกเนาะอิลมาจากอิลบน เพียงหับมันก็คือการควบรวมประเทศเป็นการควบรวมให้เป็นสิ่งเดียวกันข้อ117 우리나라에서 최초의 전도는 무엇입니까? หรือ 우리나라에서 가장 먼저 건설된 전도는 무엇입니까? 전도 นะหมายถึงเส้นทางรถไฟเส้นทางรถไฟสายแรกของเกาหลีเนี่ย คือสายใดคืออะไรนะก็คือซออุลอินชอน นอกจากจะเป็นเส้นทางรถไฟสายแรกแล้วก็อะไรนะ ชอนโดคอนซอนเทนนะเส้นทางรถไฟที่ถูกสร้าง เป็นสายแรกความหมายเดียวกันเนาะ ของเกาหลีก็คือ เส้นโซนอินชอนมีชื่อเรียกว่าเคียงอินซอน ข้อ118 우리나라에서 가장 긴 전도는 무엇입니까? ถามว่า เส้นทางรถไฟที่ยาวที่สุดในเกาหลีเนี่ยคืออะไรคำตอบก็คือเส้นโซนปูซานมีชื่อเรียกว่าเคียงบูซอนเคียงบูซอน ดูข้อ19กัน 지하철이나 버스 등을 이용하거나 갈아탈 수 있는 카드를 무엇이라고 합니까? ถามว่า เรียก บัตรนะบัตรอะไรเนี่ย บัตรที่สามารถใช้นะใช้ในรถไฟใต้ดินหรือว่ารถเมล์นะ จะใช้ขึ้นหรือว่าใช้เปลี่ยนสายก็ได้เนี่ยเราเรียกบัตรนี้ว่าอะไร 대중교통수단의 운임이나 유료 도로의 통행료를 지불할 때 주로 사용되는 일종의 전자화폐입니다. 그것은 무엇입니까? อันนี้เป็นค่าโดยสารนะค่าโดยสารในระบบขนส่งมวลชนเนี่ย มันก็จะเป็นค่าโดยสารเป็นค่าโดยสารในระบบขนส่งมวลชนนะ หรือตอนที่จ่ายค่าทางด่วนนะค่าทางด่วนยูเรียวโทรูเนี่ย มันคือทางด่วนนั่นเองทางที่มันต้องจ่ายตังค์อ่ะไม่ได้ขึ้นฟรีอ่ะตอนที่จ่ายค่าผ่านทางนะค่าผ่านทางหรือค่าทางด่วนนะของตรงนี้มันชื่อยาวนิดนึงเราจำง่ายๆมันเป็น ค่าทางด่วนนะทงแห้งเหลียวทงแห้งเหลียวเนี่ยก็คือค่าผ่านทางใช่ไหม ค่าผ่านทางของทางด่วนก็คือค่าทางด่วน ตอนที่จ่ายค่าผ่านทางค่าทางด่วนเนี่ย ชูโรก็โดยปกติหรือว่าโดยทั่วไปเนี่ย 사용되는 일종의 전자화폐 화폐ก็คือเงิน전자ก็คืออิเล็กทรอนิกส์เนาะเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์ประเภทหนึ่งที่ใช้นะที่ถูกใช้เป็นที่ถูกใช้เป็นอะไรเป็นทั่วไปที่ถูกใช้เป็นหลัก ในการจ่ายค่าทางด่วนทีนี้เรียกว่าอะไร มีชื่อว่า교통카드 ข้อ120 은행에 가지 않고 전화를 이용해서 다른 곳으로 돈을 보내거나 통장에 남은 돈의 소액을 알아볼 수 있습니다. ไม่ต้องไปธนาคารนะ ใช้โทรศัพท์เนี่ยก็สามารถที่จะส่งเงินไปยังที่อื่น หรือ สามารถที่จะรู้ในยอดเงินที่เหลือได้ สิ่งนี้เนี่ยเรียกว่าอะไรโอ้ใช้โทรศัพท์ใช่ไหม นะไม่ต้องไปธนาคารใช้โทรศัพท์เรียกว่า telebanking 121 นะคะ 은행에 가지 않고 인터넷을 이용해서 다른 곳으로 돈을 보내거나 통장에 남은 돈의 액수를 알아볼 수 있습니다. 그것은 무엇입니까? ก็นะ ไม่ต้องไปธนาคารไม่ไปธนาคารแล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตนะ ก็สามารถที่จะโอนเงินไปยังที่อื่น หรือสามารถตรวจสอบนะหรือว่า ตรวจสอบยอดเงินที่คงเหลือในบัญชีเนี่ยได้ สิ่งนี้เรียกว่าอะไรโอเคไม่ไปธนาคารใช้อินเทอร์เน็ต เราเรียกว่า internet banking ต่อมาข้อ 122 정치에 참여하는 기본 방법으로 국민이 대표한 사람을 직접 뽑는 것을 무엇이라고 합니까? เราเรียกการที่ประชาชน เลือกโดยตรง เลือกใครเลือกคนที่เป็นตัวแทนโดยตรงนะซึ่งสิ่งนี้มันเป็นวิธีการพื้นฐาน นะการเข้าร่วม ในการเมืองประชาชนโดยตรงเนี่ย เราเรียกสิ่งนี้ว่าซอนก่อ 선거 ก็คือการเลือกตั้ง ต่อมาข้อ 123 한국의 교육 기간은 어떻게 됩니까? 의무 교육은 언제까지 합니까? ถามว่า ระยะเวลาในการศึกษาในการเรียนของเกาหลีเนี่ยเป็นอย่างไร ช่วงเวลาการเรียนของเกาหลีเป็นอย่างไร แล้วก็의무 교육ก็คือการศึกษาภาคบังคับนะ언제까지 합니까 ต้องเรียนถึงเมื่อไหร่ มาดูมีอะไรบ้าง 초등학교 อันนี้เป็นเรื่องของช่วงเวลาจากการจัดสรรเวลาทางการศึกษาก็จะมี초등학교 ประถมศึกษา 6년 6 ปี 중학교 3년 นะ 중학교 ก็มัธยมต้น 3 ปี 고등학교 3년 มัธยมปลายก็อีก 3 ปี 대학교 4년 ระดับมหาวิทยาลัยก็ 4 ปี แล้วก็ ในส่วนของ의무교육ก็คือการศึกษาภาคบังคับเนี่ย ต้องเรียนอย่างเป็นหน้าที่เนี่ย 최소 최소 อย่างน้อยที่สุดเนี่ย 중학교까지 합니다 หรืออย่างน้อยจะต้องเรียนจนถึงระดับม.ต้นนั่นคือการศึกษาภาคบังคับ ประมาณข้อ 124 대한민국의 교육 과정은 초등학교, 중학교, 고등학교, 대학교의 단계로 이루어져 있습니다. 대한민국 국민은 일정 기간 동안 의무하는 것으로 교육을 받아야 합니다. 반드시 학교에서 교육을 받아야 하는 의무 교육 기간은 몇 년입니까? ถามมาซะยาวอ่ะ คำตอบสั้นจู สิ่งที่ถามมาก็คือ อันนี้เป็นเรื่องของการกล่าวเกริ่นอธิบายก่อนในท่อนแรกที่บอกว่าในการศึกษา ของเกาหลีเนี่ยนะหลักสูตรการศึกษาของประเทศเกาหลีเนี่ยมันก็ ถูกประกอบมาถูกสร้างขึ้นโดยแบ่งออกเป็น ประถม มัธยมต้น มัธยมปลายแล้วก็มหาวิทยาลัยเกริ่นมาแล้ว แล้วก็บอกว่า ประชาชนเกาหลีเนี่ย대한민국 국민เนี่ยจะต้องนะเข้ารับการศึกษานะอันนี้เข้ารับการศึกษาโดยเป็นหน้าที่นะ ในช่วงเวลาที่กำหนดพูดง่ายเป็นหน้าที่ที่ต้องไปเรียนเนี่ยตามช่วงเวลาที่กำหนดพูดถึงช่วงเวลา일정한 기간 동안ใช่ไหมแล้ว반드시 학교에서 교육을 받아야 하는 의무 교육 기간พูดถึง교육 기간ช่วงเวลาช่วงระยะเวลานะของการศึกษาภาคบังคับที่จะต้องนะเข้ารับการอบรมเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนเนี่ย반드시ต้องทำให้ได้ไม่ทำไม่ได้몇 년입니까คำถามก็คือกี่ปีนะ ทั้งหมด 9 ปี เพราะอะไร ต้องอย่างน้อยเนี่ยจะต้องเรียนจนถึงระดับมัธยมต้นป.6 ประถมนี่คือ 6 ปี มัธยมต้น 3 ปี มัธยมปลาย 3 ปี แล้วก็มหาวิทยาลัย 4 ปี สิ่งที่บังคับก็คือมัธยมต้นกับป.6 ประถมใช่ไหมรวมกันก็คือ 9 ปีนั่นเองคำตอบ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ